ผมผ่าทุเรียนวันละสี่ตันครับผม
สี่ตัน
สี่พันโล
ครับผม เป็นเด็กเสิร์ฟอยู่ที่พัทยาทำงานอยู่ที่บริษัทโทรศัพท์เป็นโอเปอเรเตอร์สนามกอล์ฟเช็ค store อยู่ที่เกาะเสม็ดแล้วก็ทำงานโรงงานเป็นพวกดูแลความปลอดภัยแล้วก็มาทำเป็นแคชเชียร์อยู่ที่ปั๊มครับผมชะนีฮะหมอนทองครับก้านยาวฮะ
อะไรนะชะนี
ชะนีเธอเม็ดเล็กไปนะน้องเสียสละ
ชื่อสมภพ ศิริมหา ชื่อเล่นชื่อชายอายุสี่สิบปีมาจากจังหวัดระยองครับผมครับผมประกอบอาชีพค้าขายเกี่ยวกับทุเรียนแล้วก็ทำสวนครับผม
อยากสนิทอยากสนิทอยากสนิท เอ่อมีทุเรียนพันธุ์อะไรบ้างคะ
มีหมอนทอง ชะนี กระดุมก้านยาว
โอ้โห
กระจิบแล้วก็พวงมณีครับผม
โอ้โห แล้วก่อนที่จะมาทำอาชีพเนี้ยก่อนหน้านี้ทำอะไรมาก่อนนะคะ
ผมทำงานหลายอย่างไปเป็นเด็กเสิร์ฟอยู่ที่พัทยา แล้วก็ไปทำงานอยู่ที่บริษัทโทรศัพท์ แล้วก็ไปเป็นโอเปอเรเตอร์สนามกอล์ฟ ไปทำงานเป็นเช็ค store อยู่ที่เกาะเสม็ด แล้วก็ทำงานโรงงานเป็นพวกดูแลความปลอดภัย
ครับ
แล้วก็มาทำเป็นแคชเชียร์อยู่ที่ ปั๊มครับผม
โอ้โห
หลากหลายอาชีพมากเลยฮะ
แล้วอะไรทำให้มาจบอยู่ตรงนี้คะ
ก็คือว่าแต่งงานกับภรรยานี่แหละครับ
อ๋อ
คือตั้งแต่แรกนี่คือเราไม่มีความรู้อะไรมาก่อนไหม
ผมมาเจอทุเรียนเงาะอะไรเนี่ยผมไปไม่เป็นหรอกฮะ แล้วก็มีบางคนอ่ะเขาบอกคนอย่างผมอ่ะ ทำอะไรไม่ได้หรอกเพราะผมไม่เคยทำงานหนัก ผมก็ต้องพิสูจน์ตัวเองผมไปเรื่อย
ๆ
แล้วงานในไร่อะครับ
ๆงานในไร่ผมก็จะช่วยเขา ใส่รดน้ำใส่ปุ๋ยแล้วก็ปัดดอกทุเรียนแต่งดอกทุเรียนอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็จะมีอาชีพทำทุเรียนทอดด้วยครอบครัวแฟนอ่ะ ผมก็มีหน้าที่คือว่าหั่นทุเรียน แล้วก็ใส่เอาทุเรียนใส่เครื่อง ทำไปทำมามันอยากผ่าทุเรียน ผมก็เริ่มที่ว่าขอผ่ามั่งได้ไหมขอปอกทุเรียนนะฮะ เขาบอกจะปอกได้เลย ผมก็ได้ผมเริ่มต้นจากที่ว่าผมปอกทุเรียนวันละสามร้อยโลเพราะว่าเราไม่เคยทำอ่ะก็พัฒนาตัวเองมาเรื่อยๆพัฒนาตัวเองมาเรื่อยๆจนทุกวันนี้ผมผ่าทุเรียนวันละสี่ตันครับผม
สี่ตัน
สี่พันโล
ครับผม
รู้สึกยังไงที่ได้ทำอาชีพนี้
ผมภูมิใจนะ เพราะว่ามันเป็นอาชีพที่ทำให้ผมมีทุกอย่างที่ผมอะไรมีบ้านมีรถอะไรก็เพราะทุเรียนเนี่ยฮะ
โจทย์นี้เชื่อว่าปกติเขาไม่ถามกัน แต่เราอยากท้าชายครับ ทายให้ได้ว่าทุเรียนลูกนี้มีทั้งหมดกี่เม็ด
ไม่มีใครร้อยเปอร์เซ็นต์เป๊ะครับผมใช้ความคาดเดาอย่างเดียว อันนี้ผมเดาไว้ก่อนหนึ่งเม็ด สองเม็ด แต่ตรงนี้ไม่แน่ใจ
ไม่มีอันนั้นสองเม็ดพ่อสองเม็ดชัวร์
หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ห้าหก
ตอนนี้ชายพยายามมองทะลุผ่านเปลือกเข้าไปอยู่ครับ
แต่ไม่รู้อันนี้มีเม็ดหรือเปล่า
ชายคิดว่ามีทั้งหมดกี่เม็ดครับ
เจ็ดเม็ดครับผม
เริ่มจากภูหลอกนี่ก่อนดีไหมครับ
ครับผม
ได้ครับ
ไม่มีอะไรเลยสำหรับภูหลอกนะ
ท่านผู้ชมครับเรากำลังจะเริ่มผ่าจากภูที่คิดว่าไม่มีเม็ดนะครับเป็นภูหลอกครับ
หลอก
เปิดออกมาครับ ไม่มีเม็ดครับ
อันนี้ไม่ใช่ของเขานะ
ครับ อันนี้ไม่ใช่ครับนี่จากมามาจากอีกภูหนึ่ง
โอ้ยเนื้อตรงนั้นน่ะ
ต้องภูหลอกนะครับ ไม่มีเม็ดครับถูกต้องครับ ภูนี้ชายเดาว่ามีกี่เม็ดครับ
สามเม็ดฮะ
สามเม็ดครับผ่าเปิดดูครับ ลุ้นครับลุ้นครับ
อุ้ย
อืมสอง
โอ้แน่นเลย
ต้องสามเม็ดนะครับเปิดครับ
สาม
สามเม็ดครับ
อันนี้ผมทาย
ภูนี้เราเดาไว้กี่เม็ดครับ
เม็ดเดียวครับ
ภูนี้คือเดาไว้ว่าเม็ดเดียวนะครับต้องออกมาเม็ดเดียวนะครับ และเปิดออกมาครับ
หนึ่งเม็ด
หนึ่งเม็ดครับ
อ่าลุ้นด้วยเลย
ต้องสามเม็ดนะครับ ลุ้นครับ
ไอ้สาม เอ้ย
สามเม็ดครับโอ้โห
ยิ่งต้องให้เขาให้ได้ครับ
ผ่านครับ
พ่อทำได้แล้วนะ แล้วก็ ผม ผมชายทำได้แล้วนะ รักนะจ๊ะ
สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับอย่าลืมไปกดพร้อมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ